ทศไทยตอนนี้จะเป็นประเทศบุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับผม พวกอนุรักษ์นิยมหรือกลุ่มศักดินาเนี่ย ตอนนี้เข้า ภูมิใจไทยแบบหนุนหลังเต็มที่เอาง่ายๆ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยแล้วก็ เอฟ ซี เพื่อไทยทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อคืนเนี่ย ผมเพิ่งพูดไปตอนเย็นลงคลิปไปตอนเย็นใครที่มันยังไม่ได้ฟังไปฟังได้นะครับผมว่าเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเดินแนวทางไหนต่อนะ เหนื่อยใจ แต่ก็ไม่เป็นไรสู้ต่อนะผมเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มท่านอดีตนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตรนะครับผมก็ได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ ก็อย่างที่ว่านะครับโดนคดีนะครับผมมีคนไปยื่นหลังศาลรัฐธรรมนูญมีการตัดสิทธิ์ท่านนายกให้พ้นจากตำแหน่งนะครับผมก็เป็นคนไปยื่น ให้สอบอะจริยธรรมนะครับผม ท่านนายกก็คงกลัวแหละว่าพรรคจะโดนไปด้วยนะเพราะว่าถ้าท่านนายกโดนเนี่ย ก็กรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสก็ต้องโดนไปด้วยนะครับผมโดนไปทั้งยวงครับเหมือนที่พรรคส้มโดนอะ ถ้าเป็นคนในตระกูลชินเนี่ยยังไงก็โดนถ้าเป็นคนพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงก็โดนนะครับผมช่วงนี้ ผมมีโคตรผิดหวังเลยที่ พรรคประชาชนนี่ไปโหวตให้คุณอนุทินนะ พูดตรงๆก็เข้าใจแหละว่าเห็นเพื่อไทยเนี่ยเป็นศัตรูทางการเมืองนะครับผมคุณอนุทินเนี่ยยังไงฐานเสียงเนี่ยก็ไม่ใช่ฐานกลุ่มเดียวกันนะ ยังไงคนที่เลือกคุณอนุทินก็ไม่ได้มาเลือกพรรคประชาชนแล้วพรรคประชาชนก็ต้องจัดการพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับผม อ่ะไม่ว่ากัน ก็เป็นคู่แข่งมันจะได้ดุเดือดเผ็ดมันนะครับผมในการเลือกตั้ง ที่จะถึงเนี่ยไม่กี่เดือนแล้วพ่อแม่พี่น้อง เตรียมเลือกตั้งกันได้เลยนะ ส่วนผมเห็นด้วยนะครับผมที่ท่านนายกเนี่ยลาออกนะ พักผ่อนได้แล้วไม่งั้นก็ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับผมตระกูลชินวัตรนะ ยังไงพวกท่านก็มี คุณงามความดีคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและก็ต่อพรรคเพื่อไทยมากนะครับผมส่วนประเด็นต่อมานะครับผมว่าใครเนี่ยจะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคนะครับผมเมื่อประมาณสามสิบนาทีที่แล้วนะคุณสุริยะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับผมบอกว่า ก็น่าจะเป็นคนในพรรคที่ไม่ใช่ตระกูลชินวัตร สาเหตุที่ไม่ใช่ตระกูลชินวัตรเนี่ยผมคาดไว้นะครับผมน่าจะกลัวเรื่องแบบคนไปร้องนะว่าครอบงำพรรคหรือเปล่าประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยนายกหนู power มากนะครับผม ก็ต้องระมัดระวังนะพรรคเพื่อไทยจะขยับอะไรต้องระมัดระวังเดี๋ยวโดนยุบพงยุบพรรคมาเนี่ยจะลำบากนะครับผม มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะตอนนี้นะ นั่นแหละก็เราต้องต้องยกเครื่องใหม่นะครับผมพรรคเพื่อไทยก็ต้องสู้ต่อไปนะ ผมเห็นด้วยนะที่จะเอาคนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเข้ามา แล้วก็รีบเนี่ย โปรโมทนโยบงนโยบายใครจะเป็นแคนดิเดตใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปต้องรีบทำนะครับผม ยุบสภาเนี่ยผมคาดไว้น่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะ ไม่ถึงหรอกน่าประมาณอีกสองเดือนน่าจะได้ยุบแล้วนะครับผมต้องเตรียมไว้แต่เนิ่นๆนะครับผมพรรคเพื่อไทยนะ เพื่อที่จะให้แบบคะแนนนิยมแบบมันกระเตื้องขึ้นนิดนึงต้องรีบเปิดตัวไม่ใช่รอยุบสภาปุ๊บค่อยมาเปิดตรงเปิดตัวมันช้าไปหลังยุบสภาเนี่ยก็แค่เดือนหรือสี่สิบห้าวันนะครับผมในการจัดการเลือกตั้งใหม่นะมันไม่ทันกินหรอกพ่อแม่พี่น้อง ทำอะไรก็ต้องทำให้เร็วให้ฉับให้ไว ส่วนเรื่องสื่อสารเนี่ยก็ขอให้รวดเร็วหน่อยไม่ใช่เหมือนที่ตอนนายกโดนคลิปเสียงนะชักช้าอืดอาดไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมผมพูดตรงๆเอาเป็นว่าไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมเรื่องสื่อสารเนี่ย ผมที่เป็นประชาชนคนธรรมดาเนี่ยหรือเป็น เอฟ ซี คุณทักษิณเนี่ย หรือเป็น เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องได้มาอัดคลิปตอบโต้ตอบทุกประเด็นแทนเลยนะครับผม ไม่ทันใจอ่ะเอาง่ายๆโคโฆษกพงโฆษกพรรคก็ทำงานชักช้านะผมพูดตรงๆเลย <laughs> ต้องตอบแบบนาทีต่อนาทีเหมือนมาลีตอบแทน ฮุนเซนเห็นไหม มันต้องดุเดือดแบบนั้นไม่ใช่เออแอะแอะหลักการเยอะแยะมากมายนะครับผมประชาชนฟังไม่รู้เรื่องขัดหูขัดตานะ เอากันแบบบ้านๆนี่แหละคุยการเมืองกับผมนะ เออไม่ต้องมาพิธีดีตองกลัวนั่นกลัวนี่นะครับผม ผมก็เข้าใจนะไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจแต่มันว่ามันไม่ทันกิน แล้วมันโดนประชาชนด่าเข้าใจไหม คุณไม่ต้องไปแคร์มากหรอกนานาชาติมันไม่ได้มาช่วยหาอะไรคุณมากมายขนาดนั้นหรอกนะครับผมนะ พวกมันเนี่ยเห็นเรามีผลประโยชน์มันก็มาผูกมิตรกับเราอยู่ดีนั่นแหละไม่ต้องไปแคร์ไปสนอะไรมันมากหรอกนะ เข้าใจไหม เออเอากันแบบบ้านๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ยังทำงานอยู่นะครับผมทำงานในพรรค คุณทักษิณเขาไม่ทิ้งพรรคเพื่อไทยหรอก เพราะว่าถ้าทิ้งเนี่ยโดนไอ้พวกเสือสิงกระทิงแรดเนี่ยขย่ำอย่างแน่นอนนะครับผมทิ้งไม่ได้เลยนะเลิกเล่นการเมืองไม่ได้เด็ดขาดนะคุณทักษิณเนี่ย ไม่งั้นโดนอีกยาวๆแน่นะครับผมโดนแช่แข็งไปอีกยาวๆแน่ โอ้สุดยอดจริง แปลกใจนะพ่อแม่พี่น้องประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้ได้นะ เลือกตั้งครั้งเดียวได้นายกทั้งสามคนอ่ะคิดดูดิมันมีประเทศไหนทำกันล่ะ <laughs> สุดยอดไหมพ่อแม่พี่น้อง นี่ไงมันถึงได้ไม่เจริญเลยนะครับผมประเทศไทยมันไม่พัฒนาไปไหน เพราะมีพวกนี้อยู่นะ ไอ้พวกนายทุนทุนนิยมนี่แหละตัวดีเลยนะครับผมรู้ไหม ฝั่งอนุรักษ์นิยมนี่ตัวดีเลย เขารัฐประหารเงียบนะครับเนี่ยตอนนี้นะเพราะว่าการทำทำรัฐประหารแบบเอาทหารออกมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลแล้วนะครับผมมันจบไปที่สมัยคุณประยุทธ์แล้วนะ ทำอีกนี่ยุ่งยากเลยประชาชนรับไม่ได้แน่นอนนะครับผม เนี่ยเขาถึงโหมกระแสตามแนวชายแดนให้มันไปถึงการเลือกตั้งนะครับผมเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะเนี่ยมาแบบถูกต้องตามกฎหมายโดยที่ไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนะครับผม เห็นไหมพ่อแม่พี่น้องมันเป็นแบบระบบระเบียบมากนะผมอ่านการเมืองอย่าอ่านแบบเล็กๆน้อยๆต้องอ่านแบบภาพรวม กลุ่มอนุรักษ์นิยมหรือกลุ่มศักดินาเนี่ย ตอนนี้เข้า ภูมิใจไทยแบบหนุนหลังเต็มที่เอาง่ายๆ ประเทศไทยตอนนี้จะเป็นประเทศบุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับผม เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยก็เพิ่งตั้งกกตมาใหม่สองคนนะเออเป็นยังไงพ่อแม่พี่น้อง นี่มันประเทศบุรีรัมย์นะครับผมถ้าใครที่เป็นราชการเติบโตที่บุรีรัมย์เนี่ยรู้สึกว่าจะ สมัยนี้ยุคนี้เนี่ยจะได้หน้าได้ตามากเลยนะ ก็หนักใจเหนื่อยใจแทนประเทศไทยอ่ะที่คนในชาตินี่มองไม่เห็นปัญหาในชาตินะครับผม มองเห็นแต่ปัญหานอกชาตินู่นไปตีกันกับไอ้เขมรน่ะเออ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้มี power อะไรที่จะมาทำอะไรประเทศเราเลยนะครับผม มันลุกล้ำมาเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยไหนแหละฮะ ก็นู่นสี่สิบปีนะถ้ามาอยู่ที่บ้านหนองจานนะ ยุคไหนล่ะก็ยุคทหารครองเมืองนั่นแหละ เนี่ยยังไม่ลืมหูลืมตากันอยู่เลยนะครับผมนะข้างแบบดู แผ่นดินในชาติเนี่ยสูญเสียให้นักการเมืองเมื่อวานนี้ก็ได้ยินข่าวว่าแถว อุทัยธานีนะ กรมป่าไม้ลงไปตรวจสอบเนี่ยพันกว่าไร่นะครับผม นักการเมืองคนดังน่ะ พรรคดังด้วยตอนนี้นะเป็นรัฐบาลนะครับผมเห็นไหมพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย คนในชาตินี่ฮุบที่ดินหลวงนี่ไม่แอะไม่อะเออจะเป็นจะตายเนี่ย ดูดิพ่อแม่พี่น้อง มองไม่เห็นปัญหาเลยนะเอาก็อยู่กันแบบนี้แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็บ่นให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ใครมีอะไรมาแลกเปลี่ยนก็พิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับผมตอบทุกคำคอมเมนต์นะ เออผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่เชียร์พรรคเพื่อไทยก็คุยกันแบบบ้านๆมีเหตุการณ์อะไรบ้านเมืองแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอก ถึงรู้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ